ลงยับเลยนะพี่น้อง
อะไรนะ
ผมจับแล้ว
ผมจับแล้ว
ไปอะอยู่นี่แหละ โรงแรมเซฟรถยากว่ะเด็กยิงจากโรงแรมอะ
ไม่ไม่ไม่แถวโรงเรียน รถขับขวาใต้ตีน ขึ้นมาวะเหมือนขึ้นเหมือนขึ้นระวัง จะทิ่มมะ
นี่แหละ
จะทิ่ม
ทีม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  ทีม เฮ้ยขี่ผ่านอยู่
ทิ่มทิ่มทิ่มหลังข้อมาตัวหนึ่งทิ่มหลังข้อมาตัวหนึ่ง
มีคนทิมยังพี่
มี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  buggy อ่ะ
ไม่มีตัวทีม
มีมี buggy อ่ะหลังข้อมาตรงแม็กระเบิดอ่ะ
ขอต่อขบวนขอต่อขบวน
มีหลังข้อมาตัวหนึ่งมีหลังข้อมาตัวหนึ่ง
เราเข้ามากูใช่ปะ
เออหลังข้อมาฝั่งผมฝั่งติ๊กเดี๋ยวติ๊กให้ มุมเนี้ย มันทิ่มตรงเนี้ย
อะไรยินละ
เพื่อนมันขับอยู่ข้างบนนะเว้ยขับรถออก
ออกมาออกมาออก
ขนาดเดียว เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้ ไป
วัดใจเลยกูอะไอ้เหี้ยค้ำก็ค้ำดิแต่
ตี้นั่นน่ะซิงเกอร์ทีเอ็กเหลือสามตัว
เข้าหัว เออมันเข้าหัวตัวหนึ่ง
ถอยถอย
มาดีพวกเฮียไอสัตว์ เอ้ยเดี๋ยวผมรอยิงดักมอไซค์ได้นะเว้ย
เสื้อพวกแม่คุ้นๆนะไอ้เสื้อชมพูชมพูเนี่ย
แก๊งชมพูเปล่า
มึงจะทำแขวนไว้
โอ้ยเฮียตะขบหลุด ห่วยเอ้ย เสียดายว่ะไอสัตว์ นิ้วหลุด มอไซค์เจ็บ
เสื้อมึงคุ้นๆนะไอ้เหี้ยเหมือนยิงกูไว้ตาก่อนมึง
อันนี้จำเป็นเสื้อวะเอ้ยมันลงไปเล่นคุณหลังเนิน อ๋อไม่ไม่ขับไป
ไปครบไปหมดเปล่า
ไปหมดสามตัวเลยขับสามคันเลย
เก็บของนะ
เก็บเลย
เก็บเลยพี่
ลงงับไปนะ
ครับพี่ครับครับพี่เจมส์
เราไปเล่นไหนได้บ้างอะ
เดี๋ยวดูให้พี่เดี๋ยวดูพี่อยากได้ตรงไหนอะพี่ลองติ๊กมาก่อนดิ
ตรงที่ว่างอะ
แม่งเข้าแมนชั่นว่ะแม่งเข้าตัวซีว่ะ
ผมว่าเล่นมาร์กหนึ่งไหม ขี่ขี่ขี่แทงขึ้นไปเลย ขี่อ้อมขึ้นเนี่ย
ไอ้บ้านสูงนี่มีปะเนี่ย
ไม่เห็นอะไม่เห็นคนโผล่อะ
เออทำไมไม่เห็นเลย
แต่ไม่รู้ไงมันมันมันจอดหลังเนินได้พี่น้อง
นะ บนเขามันมีแล้วมีแล้ว
เอ้ยมีละมีละเออ เล่นกลางทุ่งไหมหรือว่าไง ไม่ได้อีก
กลางทุ่งโดนกดอ่ะดิ
งั้นก็ไปเล่นแถวเนี้ยเข้าไปเล่นเริ่มมาสองแล้วอะ หลังก็มา
ใจเย็นดิพี่สองให้ ต้องรีบ
สิบวิ
พอจะรู้แล้วแบบ
ข้างหลังมันยังมีอยู่นะพี่
โบสถ์มีคน โบสถ์มีคนเข้าไป
เริ่มตรงนี้ไหมล่ะพี่หน่องเริ่ม
โบสถ์ โบสถ์เหมือนจะออกว่ะ
ไม่แต่ผมเห็นบ้านนี้ว่างเลยนะพี่ไม่เห็นใครเลย
บ้านไหน
อ๋อมีแล้วแม่เพิ่งขึ้นมาเลยเพิ่งขึ้นมา
โอเคโอเค
อยู่นี่
โบสถ์มีตัวแล้ว
ไม่ได้ถ้าขี่ไปแทงพี่แทนนะพี่เล่นสามคน safe work ปะ
mark หนึ่งอะเหรอ
ใช่
แถวไหนมันเป็นที่เล่นแบบ safe safe วะที่มันปิดที่ mark สามอะยังลงไม่เล่นไม่ได้แถวเนี้ยกูจำได้อะ
ผมว่า mark mark ผมอะได้อยู่แต่ว่ามันต้องนั่งนิ่งอะไม่มีโอกาสได้ยิงใครอะ
เอา mark สามดีกว่าหาเนินแถวนั้นเล่นอะ
ได้พี่ได้
ป่ะปะ
รถประทุนด้วยมาดิ เฮ้ยรถมามาใส่
โรงแรมนี่คือมีชัวร์แล้วใช่ไหม
มีช่วยสามตัวนั้นแหละ
ขับชิดตีนเขาได้พี่เขาขวา
ไม่ใช่มอไซค์ผ่านหน้า
เฮียถ้าไม่เคยมาแพทเก่ากูน่าจะเอาอยู่อะ
ไปไปตามตามมาไม่ได้เลยพี่
มันขับตาม
มอไซค์เออมอไซค์ก่อนเลย
จอด เย็ดไม่เฮีย รถประทุนกูไอ้สัส
อุ้ย
ไปพี่
สมองเอาสมองเอา
ไปไปไป เนี่ยลงซ้ายมือข้างล่างเนี่ย
ให้เราเข้าใจเข้าใจ
เล่นบ้านคนหนึ่งก็ได้พี่เล่นบ้านคนหนึ่งก็ได้
เออขึ้นบ้านได้
ผมไปเล่นให้
แม่งเคไม้รูดกูไปเลยสัตว์
ลองโบดยิงนะพี่กัด
ไอ้เหี้ยกูจำได้ว่าหลุมแถวไหนวะหลุมนี้ปะ
หลุมนี้เปล่าเนี่ย
หลุมนี้ไม่ใช่เหรอ
เล่นบ้านเล่นเล่นบ้าน
เออกู
เออ
เล่นบ้าน
กลับไป
เนี่ย
หลุม
ไม่ดีกว่า
บ้านนี้
mark ห้าไม่ใช่เหรอ
แถวเนี้ย เออแถวแถวเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูจำไม่ได้เออน่าตรงนี้วะ
หลุม mark ห้าตรงเนี้ยมันจะ
เนี่ยหน้ามาร์คพี่เออ
safe หมดเลย
ที่มัน safe เลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ลืมโอ้โห
เก็บเก็บรถดีๆพี่รถต้องใช้ว่ะ
เก็บทางนี้เลยกันนะ หลังต้องมา
จะไปเลยไหมล่ะหลุมอะ
เราเหลือสองเรารอเคลียร์หลังได้มั้งหา
ว่าเราวงดีกว่าเรา
เคลียร์ค่ะ
เราต้องเอาแต้มแล้วหา
เราวงก่อน
เคลียร์หลังนะ
แต้มเอา
คือแม่งได้
เอาอันดับหน้ายากอยู่
เฮ้ยมึงได้เปรียบกู
ยิงชุดเดียวเลยเหรอวะ
เฮ้ยรถมาถนนเปล่าพี่กัดรถมา
เออมันมันขับตามตูด
อ่าได้ละได้ละ
ถนนเปล่า
ทิมเหรอปะ
รอเกี่ยวอะ
ไม่ทิมเนี่ย
เอาอีกตัวได้
โห
หัวแตกนะ
จะล่วง
ซ้ำทันปะวะ
ทันไม่ทันมาซ้ำก่อน
ทันทันทัน
อ๋อไอ้แค่กูได้สนับสนุนกูนึกว่าไม่ทัน
ค่อยๆรอเกี่ยวไปเทียตัวเทียตัว
มาเล่นที่หลุมเราเปล่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงมาร์คสาม
โอเค ไม่ ขับตามตูดแล้วมันลูดไปเลย
ไอ้ม้าหนึ่งพี่ผมเห็นสองตัวล่าสุดอะ
ไอ้เหี้ยวงวาเวเมื่อกี้ไม่รู้จะไปเล่นไหนเลย
เอาใส่ข้างบนพี่ม้าหนึ่ง
นะ
ปักกี้ด้วย
เออพี่ดูทางอื่นนะ
เอาเรื่องพี่
บนเขาบวกกัน มาร์คสามด้วย
ก่อนนะไอ้บักกี้ผมอะตอนนี้เลย
เออ รถพี่เอาไป save ทางอื่นได้ป่าวะ
ได้ ไม่ได้หรอพี่โดนทุกทาง
เออรู้หน่อยแล้วกันนะเอ็งกดเอ็งกด mark หนึ่งไว้
ได้ก็เดี๋ยวพี่
มันน่าจะเอาองค์ยิงเราแหละ
ไม่โผล่แล้วพี่
ตีกันวะ วิ่งตีวิ่งตี
เดี๋ยวยิงกับพี่ยิงกับ
เจ็บ ตัวกลางอะ ตัวกลางน็อกตัวกลางน็อก
น็อกน็อกน็อก เฮ้ยตามก่อน สวย เราโดนลาปะ
ไม่โดนไม่โดน
โดลาตัวหนึ่งพี่น้องโดลาตัว
ได้มาสองตัว
แกงแชมพูไอ้เหี้ย
โดนละตัว
วงอัพอะไปเล่นตรงนี้ก็ได้นะพี่ แถวๆนี้
น่าน่าจะเจอคนเปล่าเมื่อกี้ที่เห็นรถจอดนี่
รถจอดอยู่เนิน
เดินไปเลยเหรอวะ
รถจอดอยู่เนินเนี้ยมาร์คสามอะ
เดินตามวงอ่ะแล้วไล่ตีแม่งเลยอ่ะ
มันน่าจะลงไปเล่นหลุมดูป่ะมัก
ใช่หลุมเนี้ยมันจะ safe อยู่นะหลุม mark ห้า
ผมว่าเดินตีไปเลยไหม เราเดินพร้อมวงเลยอ่ะ
ได้อยู่นะ
เฮ้ยเนินข้างหน้า safe เนี่ยเนินเนี้ยเปิด
เออ
พี่เอารถมาก่อนเลยพี่เดี๋ยวผมเล่นช้าให้
ยอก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  เออ
น่ายิง
เรายิงขวาบนก่อน
รอไปพร้อมวงกัน
อุ้ย
โอ้ยนึกว่าไม่ได้
ได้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 อยู่
พร้อมวงเลยพร้อมวงเลย ทำไมกูวิ่งชิวจังวะ
มันไม่มีใครมาสนใจเราเลยนะเฮีย
บ้านไม่ต้องตุนหรือเปล่าวะปกติ
เออบ้านนี้ที่ยิงต้องสุ่มนะ
<laughs> ปีเฉย
กัดปะ
ไปเลยพี่ไปเลย
ตรงนี้ก็ได้นะ
ดูหลังอยู่นะพี่
ลองขวาบน
ระวังขวาบนระวังขวาบน
ดูดูอยู่
ลองขวาบน เดี๋ยวขวาบนมันจะเล่นไม่ได้แล้ววงบีบอ่ะ
โฟกัสขวาบนคู่เลยก็ได้นะพี่เดี๋ยวค่อยหาที่อื่น
ใช่
ขอบนน่าอยู่ตรงนี้
เพราะเดี๋ยวมันเล่นไม่ได้แล้วมันเล่นได้แค่ตรงเนี้ยเออติ๊กหนึ่งติ๊กสองอ่ะ
เออรอรอ
ห้องน้ำเล่นไม่ได้
โฟกัสคู่เลยก็ได้นะเดี๋ยวค่อยหาที่เล่น
เอ้ยสมองหลัง
มันเขามันต้องลงว่ะอยากยิงหลังมากกว่าตอนนี้
เออยิงเลยยิงเลยพี่ดูให้
ไปดูคนนึงไปดูคนนึงก็ได้
อยู่ในห้องน้ำ
เอ้ยมันจะเดินหาเราปะเนี่ย
อาจจะอาจจะ
เออดูไว้กันเรียกนะเรียกนะ
อยู่ในห้องน้ำเลยพี่
วัดได้ไม่เยอะพี่มันสั่งกระบอกดูได้แบบไม่สุดอะ
อ่า
พี่สแนปสแนปดูเอาอย่าเพิ่งวัดอ่ะ ถ้ามันวิ่งเราค่อยเรียกแล้วก็มายิงกัน
วงมันเล่นได้
วงมันเล่นได้อยู่แต่มันซุน
แม่งศูนย์อยู่นะ
แต่ผมว่ามันไปเล่นเนินหลังบ้านก็ได้ปะวะ
แถวเนี้ย
คือถ้ามันลงได้มันก็รอด
เออทำไมไม่ไปเล่นวะ
แถวเนี้
ถ้ามันลงไม่ได้
มันต้องเดิน
ยแถวเนี้ย
ก็โดนยิง
ลงได้มันต้องเดินลงให้
ได้หมดเลยนะ
เออ
ได้ก่อน
มันไม่มีรถนี่มันน่าจะต้องเดินแหละ
มัน
ใช่มันต้องเดิน
กูว่าเนี่ย
ดี เอฟ ดี นี่หว่า เอฟ ดี ไม่ เอฟ ดี ครบป่าวะจำไม่ได้ละน่าจะเหลือสาม
เฮ้ยเดินหน้าบ้านพี่หน่องเมื่อกี้ ข้างล่างอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละ มีตัวหนึ่งมองอยู่ระวังด้วยพี่กัสปิดมุมดีๆข้างหลังมอง
กัดมีตัวมองหลังนะ
อ่าผมผมไม่ขึ้นละ
อยู่เนินขวาพี่กัส
เนินขวา
แล้วนี่เหรอ
เออในนี้ใช่ใช่ใช่
ขวาเออเนินนั้นแหละเออเนินนั้นแหละเออเนินนั้นแหละ
มีกดให้อยู่
โคงับอ่ะ
ต้องฆ่าว่ะไอ้เหี้ย
ค้ำคนหนึ่งขับ buggy ไปที่มั้ยล่ะ
เดี๋ยวรอก่อน
ไม่ได้ปะวะโดนหลังยิงอีก
รอก่อนรอก่อนรอวงเดิน
เอ็ดไม่
กูสโมกเยอะเว้ย
มีลูกเดียวนะ
งั้นงั้นเดี๋ยวกูเป็นเดี๋ยวให้ข้างซ้ายบนอ่ะไปก่อนเดี๋ยวกูค้ำให้
ได้
เออแล้วพี่ก็สโมก
แล้วมึงไปชิดอ่ะเดี๋ยวกูสโมกเข้าเอง
พี่สโมกเข้าอะ
ดูเววิ่งก่อนตัว
นั่นแหละ หลังยิง เดินยากเนาะ
อยู่นานนะไอ้เหี้ย
ถ้าฆ่ามันได้แปะมาร์คสี่ได้อยู่
มันโดนวงก่อนเรานี่เฮียนะ เฮ้ยมันยิงน็อก
มีอีกเวนึงเราไปเรา
พี่ครับปั๊มยาน้ำก็ได้นะวงจะบีบแล้วปั๊มยาน้ำไปไปเล่นเลยก็ได้นะ ชิดรถเลยพี่ชิดรถเลยไม่ต้องเอารถไป
ผมบัมนะ
อุ้ย
กัดเอารถเลย เฮ้ยชิดชิดชิดหน้ากู
ไปห้องบนขึ้น เก็บห้อง
ต่อมาแล้วไปต่อลงมาแล้วนะจีพี่
โอ้โห
ต้องมายิงอ่ะชิดแล้ว
ชิดตัวหนึ่งแล้วนะ
สองตัวชิดตัวนึง
ตัวหนึ่ง
ตายหมดตายหมด ดูไม่ได้ปล่อยเลย
โอ้
ไปแล้วนะ
กัดกัด
ยเอาเลย
มาสามเล่นได้เว้ยคิดว่าเล่นได้เอารถปิดขวา
ครับพี่ รู้เรื่องพี่ ไม่อยู่ดีกว่าไม่ได้พี่ไม่ได้
ได้ปะ
ไม่ได้
เล่นรถพังก็ได้นะ
ตัดสินใจเล่นเลย
มันอยู่ขวาเมื่อกี้
กูว่าเหลือแค่ตัวเดียวแล้วว่ะไอ้แค่นั้นอ่ะ
ใช่
เฮ้ยนอนอยู่
ไม่ใช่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 
มอไซค์มอไซค์มอไซค์
<laughs> อุ้ย
อุ้ย
นี่ไงไอ้เหี้ย
นอนจริงเลยสัตว์แต่คนละที่นะ
เอี๋ยไทย
สองคิว
ให้หน่อยได้กี่คิวอ่ะ
สาม
อ่าที่ห้าเท่าไหร่นะสี่ป่ะ
สาม
สาม
ป่วยยิงไม่โดน แถวนี้ไม่ค่อยช่ำว่ะ
วงมันจบที่โล่งเล่นยาก
แต่วงทางที่เราจะไปอ่ะคือแบบ มึงไม่มีโอกาสสองต่อแล้ว จะกินบ้านกูอีกสักวงก็ไม่ได้ เออ